สวัสดีค่ะพบกับกามเทพซ่อนรักร้ายตอนที่สามสิบเอ็ดใกล้แค่เอื้อมแต่ไม่มีสิทธิ์จะไขว่คว้า เมืองไทย สามวันต่อมาธนภัทรก็ตัดสินใจบินกลับเมืองไทยอย่างเร่งด่วน หลังจากที่เขาตัดสินใจเคลียร์ปัญหาทางด้านนี้จบ เขารู้แล้วว่าอเล็กซานเดรียยังรักเขา หากเขาไม่ได้ฟังสิ่งที่คานพูด เขาก็ยังคงเป็นคนโง่อยู่แบบนี้ เขาสัญญากับตัวเองแล้วว่า ไม่ว่าอเล็กซานเดรียจะให้เขาทำอะไรเขาก็จะทำ หากทำไปแล้วจะทำให้หญิงสาวกลับคืนมา ชายหนุ่มนั่งมองบรรยากาศที่แสนจะแออัดบนท้องถนนอย่างเบื่อหน่าย ตั้งแต่เขากลับอังกฤษก็เกือบปีแล้ว เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะได้กลับมาเมืองไทยเร็วขนาดนี้ เพียงเวลาไม่ถึงปี เขากลับเจอปัญหามากมายหลายอย่าง เขาได้แต่ถามตัวเองว่าจากนี้ไปเขาจะจัดการอย่างไรกับความรัก แล้วอเล็กซานเดรียจะยอมให้อภัยเขาไหมกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไป นายมีแผนแล้วหรือยังครับ ยังเลย ฉันยังคิดไม่ออกเลย นายมีแผนดีๆอะไรบ้างไหมโอลิเวอร์ มีครับ แต่ผมไม่รู้ว่านายจะกล้าทำหรือเปล่า โอลิเวอร์พูดขึ้น เขารู้จักนิสัยของคุณมีมี่เป็นอย่างดี แปดปีที่เขาตามดูแลรับใช้ภรรยาของผู้เป็นนาย เขาแน่ใจว่าแผนของเขาจะต้องสำเร็จ เพียงแต่ผู้เป็นนายจะกล้าเสี่ยงหรือเปล่า ไหนนายลองพูดมาสิ ธนภัทรหันมาสนใจลูกน้องหนุ่มแทบจะทันที หากเขามีแผนเด็ดๆ เขาก็น่าจะทำให้อเล็กซานเดรียยอมยกโทษให้เขาได้ ถ้านายทำให้คุณหนูมิมี่ของนายยอมยกโทษและแต่งงานกับฉัน ฉันจะยกหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับมอบโรงแรมที่ภูเก็ตให้นายเป็นผู้ดูแล ไม่ต้องหรอกครับ ผมเต็มใจช่วย โอลิเวอร์ตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ คุณหนูมีมี่เธอเป็นคนขี้ใจอ่อน สงสาร ผมว่านายน่าจะบุกเข้าห้องคุณหนูมีมี่ไปเลยน่าจะดีกว่า เฮ้ย ไอ้บ้า แบบนี้คุณหนูมีมี่ก็เกลียดนายหนักเข้าไปอีกสิวะ เค โอ โวยขึ้นกับแผนของเพื่อนรุ่นน้อง ฟังให้จบก่อนสิวะ เค โอ โอลิเวอร์เหลือบมองเพื่อนอย่างไม่พอใจ คืออย่างนี้ครับนาย ที่ผมบอกให้บุกไปหาคุณหนู เพราะผมอยากให้นายไปสารภาพรัก แล้วก็ขอให้คุณหนูมีมี่อภัยให้ ผมรู้ว่าคุณหนูมีมี่จะตอบนายยังไง คุณหนูมีมี่ของนายจะตอบฉันว่ายังไงโอลิเวอร์ เขาถามลูกน้องอย่างสงสัย คุณหนูมีมี่ก็จะตอบให้นายไปตายซะ แล้วเธอจะยกโทษให้ เฮ้ย เค โอ ถึงกับหน้าเสียกับคำพูดของเพื่อน โอลิเวอร์พูดอะไรออกมาแบบนี้กัน ดูสิใบหน้าของผู้เป็นนายถึงกับตึงและเคร่งเครียดขึ้นมาทันที แกไม่ต้องห่วงหรอก เค โอ เพราะฉันเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะห้องคุณหนูมีมี่อยู่ชั้นสามติดกับห้องของนาย อ้อ ผมลืมบอกเจ้านายไป คุณหนูมีมี่พักอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ ฮะ เมื่อกี้นายว่าคุณหนูมีมี่ของนายพักอยู่บ้านฉันเหรอ โอลิเวอร์ เขาเหมือนกับอยากจะกระโดดโลดเต้นให้หายตื่นเต้นจริงๆ เขาไม่รู้เลยนะว่าอเล็กซานเดรียจะมาพักอยู่ที่บ้าน ธนภัทรถึงกับยิ้มกว้างกับคำตอบของลูกน้องหนุ่ม งั้นนายมาฟังแผนของผมต่อ แผนนี้ confirm ครับว่าสำเร็จแน่นอน โอลิเวอร์บอกอย่างมั่นใจ แปดปีที่เขาอยู่กับคุณหนูผู้อ่อนโยน บอบบางผู้นี้ เขารู้ดีว่าหญิงสาวชอบหรือไม่ชอบอะไร พอคุณหนูบอกนายแบบนั้นนายก็ตอบเลยครับว่าตกลง แล้วก็เปิดประตูกระโดดลงมาเลย แต่ก่อนที่นายจะกระโดดก็บอกว่ารักคุณหนูมาก หากสิ่งไหนที่ทำให้คุณหนูยอมยกโทษและอภัยได้นายก็จะทำ จากนั้นก็กระโดดเลย อ้อ แต่รอดูอาการของคุณหนูก่อนนะครับ ก่อนจะกระโดด ส่วนด้านล่าง เดี๋ยวผมจะเตรียมเบาะเอาไว้รับนายเอง สำเร็จแน่นะโอลิเวอร์ เขาเองก็ชักจะสนใจแผนของลูกน้องไม่น้อย เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าอเล็กซานเดรียจะทำยังไงหากเขากระโดดลงไปจริงๆ หากนายแน่ใจนะโอลิเวอร์ จัดการตามแผนนายได้เลย ธนภัทรอารมณ์ดีไม่น้อยกับแผนการของลูกน้อง เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าอเล็กซานเดรียจะรักเขาเหมือนที่เขารักหล่อนหรือเปล่า นี่คือบทพิสูจน์ความรักของเขาและอเล็กซานเดรีย ครับนาย สำเร็จแน่นะโอลิเวอร์ ฉันละเครียดจริงๆกับแผนของแกเนี่ย เค โอ เริ่มหวั่นใจไม่น้อยกับแผนของโอลิเวอร์ เกิดคุณหนูมีมี่ไม่ได้รักเจ้านายอย่างแท้จริง งานนี้คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็ผู้เป็นนายนี่แหละ เขาได้แต่ถอนหายใจอย่างกังวล รู้สึกเครียดไปหมด ที่สำคัญตอนนี้สมองของเขาก็แทบจะระเบิดแล้วตั้งแต่ฟังแผนของเพื่อน ประเทศอังกฤษ ณ คฤหาสน์สเปนเซอร์ คานนั่งมองเพื่อนมานั่งรอน้องสาวของเขาเกือบสองชั่วโมงแล้ว สามวันแล้วที่มาเวลมานั่งเฝ้าแม่น้องสาวจอมขี้หึงของเขา ชายหนุ่มได้แต่ขบขันกับนิสัยของทั้งสอง มาเวลนั้นสุดยอดความเจ้าชู้ แต่ดันมาหลงรักผู้หญิงที่อารมณ์ร้ายและขี้หึงอย่างรุนแรง เขาไม่รู้จะสงสารใครดี แต่งานนี้เขาคงจะช่วยเพื่อนไม่ได้ เพราะแม่น้องสาวตัวดีดันสั่งห้ามเขาเข้ามายุ่งในเรื่องนี้ ทำไมชีอายังไม่ลงมาสักทีวะคาน มาเวลเอ่ยถามอย่างเป็นห่วง เขากังวลไม่น้อยกับท่าทีเปลี่ยนไปของภรรยา เขารู้ว่าอนิมาเกลียดคนเจ้าชู้มากแค่ไหน แต่เขาก็ยังทำให้หล่อนเสียใจอีก ก็สมควรแหละ นายก็รู้ว่าชีอาน่ะมีปมด้อยในใจ ชีอาเกลียดผู้ชายเจ้าชู้ เพราะเหตุนี้นายเลยเจอศึกหนัก ดีนะที่พ่อไม่อยู่ไม่อย่างนั้นนายแย่แน่ๆ โทษฐานที่ทำให้ลูกสาวสุดที่รักของท่านต้องเสียใจ พอเลยคาน ใครจะคิดว่ายายนาเดียจะบ้าดีเดือดถึงขนาดประกาศความสัมพันธ์ของฉันกับหล่อนออกไปแบบนั้น เขาได้แต่นึกเจ็บใจไม่น้อยกับอดีตเลขาพ่วงตำแหน่งคู่ขาของเขา เพราะหล่อนคนเดียวที่ทำให้เขาต้องมานั่งกลุ้ม เพราะเจอคำสั่งขั้นร้ายแรงจากแม่ภรรยาจอมขี้หึง แถมยังเจอคำพูดที่มันช่างทำร้ายจิตใจของเขาอย่างรุนแรง เราหย่ากันเถอะ คุณผิดสัญญากับฉัน แค่สองประโยคเท่านั้น เขาก็แทบจะร้องไห้ ยิ่งอาการหมางเมินกับแววตาว่างเปล่าคู่สวยยามส่งมาให้ มันไม่หลงเหลือความรักไว้ให้เขาอีกเลย เจ็บจนไม่รู้จะทำอย่างไรดี มาเวลได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างกลัดกลุ้มกับเหตุการณ์เมื่อสองสามวันก่อน สมน้ำหน้า น้ำเสียงหวานเอ่ยขึ้น พร้อมกับเท้าที่ก้าวมาอยู่ตรงหน้าสองหนุ่ม แอนนิต้าตวัดสายตามามองพี่ชายอย่างสะใจ ก่อนจะหันมายิ้มหวานให้คู่มั่นหนุ่ม พี่คานลองทานอาหารจานนี้หน่อยสิคะ แอนนี่เข้าครัวไปทำเองเลยนะ ขอบใจจ้ะ ชายหนุ่มยื่นมือไปรับจานอาหารมาจากคู่มั่นสาวอย่างอ่อนโยน เราชีอาลงมาหรือยังครับแอนนี่ ชีอาไม่ยอมลงมาค่ะ เห็นบอกว่าเกลียดคนแถวนี้ เห็นชีอาบ่นๆกับแอนนี่ว่าอีกไม่กี่วันนี้อาจจะกลับเมืองไทย เพราะคิดถึงมีมี่แล้ว ชีอาจะไปวันไหนแอนนี่ ไหนเราลองบอกพี่มาหน่อย ไม่รู้สิ ไม่เห็นชีอาบอกแอนนี่นะ เพียงแต่บอกว่าเกลียดคนเจ้าชู้ ถ้ารู้แบบนี้จะไม่ยอมยกโทษและให้อภัยหรอก เธอได้แต่อมยิ้มกับคำพูดของอนิมา เพียงแค่นี้ก็รู้แล้วว่า เพื่อนเธอคนนี้รักพี่ชายเธอมากแค่ไหน หากไม่รักก็ไม่หึง ถ้าหึงก็ต้องรักมาก สวยแน่ๆฉัน คำพูดของน้องสาวทำให้มาเวลถึงกับหน้าซีดเผือด เขารู้ดีว่าอนิมานั้นจริงจังแค่ไหน หล่อนอุตส่าห์เชื่อใจเขา แต่สุดท้ายเขาก็ทำตามคำสัญญาที่ให้กับหล่อนไม่ได้ ชีอาเขารักพี่มากนะ พี่ก็น่าจะรู้นี่นา ผู้หญิงเราหากไม่รักก็ไม่หึงหรอก ถ้าหึงก็แปลว่ารัก แอนนิต้าเตือนสติพี่ชาย หญิงสาวจ้องมองใบหน้าคมอย่างเป็นห่วง เห็นแบบนี้แล้วเธอก็ยิ่งสงสาร หลายปีที่ผ่านมาพี่ชายของเธอตามงอนง้ออนิมา เธอเลยไม่เข้าใจว่าเมื่อทั้งสองรักกันขนาดนี้ แต่ทำไมยังไม่เข้าใจกันเสียที ผู้ชายเจ้าชู้กับผู้หญิงขี้หึง เพียงแค่คิดเธอก็แทบจะหัวเราะให้กับความประหลาดของสองคนนี้ ชีอาเขารักพี่เหรอแอนนี่ มาเวล นี่นายแกล้งโง่หรือว่าโง่จริงๆวะ ชีอาน่ะรักนายมากนะ นายไม่รู้หรอว่าทำไมชีอาถึงขี้หึง และอารมณ์เดือดทุกครั้งที่นายมีข่าวกับผู้หญิง ฉันว่านายขึ้นไปขอโทษชีอาซะ ใจจริงฉันไม่อยากให้นายขึ้นไปหาน้องสาวฉันหรอก เพราะมันไม่ดี แต่นี่นายกับชีอาก็จดทะเบียนกันแล้ว ฉันถึงอนุญาตให้นายขึ้นไปห้องชีอาได้ ขอบใจมากคาน มาเวลสบตาเพื่อนอย่างขอบคุณก่อนจะลุกขึ้นเดินออกมา เขารู้สึกดีใจจนพูดไม่ออกกับคำพูดของเพื่อนและน้องสาว เพราะอนิมารักเขาหรอกหรือหญิงสาวถึงได้แสดงอาการเดือดปูดยามเขามีข่าวกับผู้หญิงอื่น และอาการที่เขาเห็นมาตลอดแปดปีก็คืออาการหึงนี่เอง อนิมารักเขาอย่างที่เขารักหล่อนเหมือนกัน มาเวลได้แต่แอบหัวเราะกับความโง่ของตัวเอง พี่คานว่าพี่มาเวลจะล่อลงมาไหมคะ แอนนี่เป็นห่วงจัง แอนนิต้าหันมามองคู่มั่นหนุ่มอย่างกังวล พี่ว่าแอนนี่อย่ามัวแต่ห่วงคนอื่นเลย แอนนี่หันมาห่วงพี่ไม่ดีกว่าเหรอครับ ช่วงนี้เราไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนกันเลย ชายหนุ่มส่งสายตาหวานเชื่อมมาให้คู่มั่นสาวยังอ่อนอ้อน ก่อนจะทำสายตาเจ้าเล่ห์ใส่คนน่ารักอย่างเอ็นดู อย่าแม้แต่จะคิดนะคะพี่คาน นี่มันยังกลางวันอยู่เลย เธอได้แต่อายกับท่าทางเปิดเผยของคู่มั่นหนุ่ม ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย เราสองคนก็ทำกันตอนกลางวันออกบ่อย พี่ว่าเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ตรงนี้ไม่สะดวกเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า คนบ้าลามกในสมองคิดแต่เรื่องลามก แอนนิต้าขยับกายลุกขึ้นจากตักของคานอย่างรวดเร็ว เพราะเธอไม่ทันได้สังเกตเหมือนกันว่าถูกคานอุ้มไปนั่งบนตักของเขาตอนไหน ยังไม่ทันได้ก้าวเท้าด้วยซ้ำ ร่างของเธอก็ถูกอุ้มขึ้นลอยเหนือพื้นแล้ว หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมามองใบหน้าคมอย่างกระเงากระงอด แต่แขนทั้งสองข้างก็ยกขึ้นมาโอบต้นคอแข็งแรงเพราะกลัวตกเหมือนกัน คานหัวเราะกับอาการของแอนนิต้า ชายหนุ่มหันมามองไปทางบันไดสูงก่อนจะก้าวเท้าเดินออกไปอย่างมั่นคง และอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เองที่เขาจะจัดการกับคนแสนดื้อดึงให้หายดื้อและหันมาทำตัวน่ารักเหมือนเก่าเสียที เช้าวันต่อมาณคฤหาสน์ไดมอนด์เลส ไม่ไปทำงานหรือไงตาดล คุณอินทิราเอ่ยถามลูกชายคนเล็กอย่างสงสัย เพราะวันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์เสียหน่อย แต่ทำไมลูกชายท่านถึงไม่ไปทำงาน เปล่าครับคุณแม่ วันนี้ผมจะรอเจอพี่สะใภ้เสียหน่อย ธนดลเอ่ยขึ้น หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาอดีตพี่สะใภ้คนงามเข้ามาพักอยู่ที่นี่ แต่เขายังไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลย เพราะเขามัวแต่ยุ่งๆ กับการประชุมของคณะผู้บริหารโรงแรม ในเครือไดมอนด์พาราไดซ์ เรามีธุระอะไรจะคุยกับหนูมีมี่ละตะดล ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ พอดีฝนกับผมจะไปดูโรงแรมที่ภูเก็ตกัน ฝนเขาเลยอยากให้ผมมาชวนพี่สะใภ้ไปเที่ยวพักผ่อนที่ภูเก็ตด้วยนะครับคุณแม่ ก็ดีนะ ตั้งแต่หนูมีมี่มาอยู่เมืองไทย เขายังไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย เราจะไปวันไหนล่ะตะดล คุณอินทิราวางหนังสือพิมพ์ พร้อมกับหันมาสนใจลูกชายด้วยรอยยิ้ม อีกสองสามวันนี่แหละครับคุณแม่ ธนดลตอบมารดา ก่อนจะหันไปเรียกสาวใช้ พี่พันธ์ผมขอกาแฟแก้วหนึ่งนะครับ ค่ะคุณดล พันพยักหน้ารับคำสั่งก่อนจะเดินออกไปจากห้องโถง เหล่านี่เราเจอพี่เขาหรือยัง คุณอินทิราเอ่ยขึ้นอย่างอ่อนโยน เมื่อนึกถึงบุตรชายคนโต แล้วป่านนี้ตาพอยังไม่ตื่นอีกเหรอ หรือยังไงกันตาดล ท่านยกข้อมือขึ้นมาดูเวลาอย่างแปลกใจ เพราะตอนนี้มันก็เกือบเก้าโมงไปแล้ว แต่ทำไมธนภัทรถึงยังไม่ลงมาจากห้องอีก พี่พออยู่สระว่ายน้ำนะครับคุณแม่ ตายแล้ว ท่านอุทานขึ้นมาอย่างตกใจกับคำตอบของผู้ชายคนเล็ก มีอะไรหรือครับคุณแม่ ทำไมจะต้องตกใจขนาดนั้น พี่พอไปว่ายน้ำนะครับ ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเสียหน่อย คำพูดติดตลกของผู้ชายไม่ได้ทำให้ท่านรู้สึกสบายใจเลย หนูมีมี่อยู่สระว่ายน้ำนะสิตาดล ก็ดีแล้วไงครับคุณแม่ พี่พอจะได้ปรับความเข้าใจกับพี่สะใภ้สักที ไม่ได้เลยนะตาดล เพราะหนูมีมี่ยังไม่ยอมยกโทษให้พี่ชายของเราเลย ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว แม่ไปดูสองคนนั้นหน่อยดีกว่า เกิดทะเลาะกันขึ้นมาอีกและยุ่งเลย ท่านวางหนังสือพิมพ์ก่อนจะลุกออกไปจากโต๊ะอย่างเป็นห่วง ใช่ว่าท่านไม่อยากให้บุตรชายและลูกสะใภ้คืนดีกัน แต่ตอนนี้ท่านยังอยากจะดัดนิสัยธนภัทรอีกสักหน่อย ท่านอยากให้บทเรียนแก่ลูกชายจอมเอาแต่ใจคนนี้บ้าง ไกลแค่เอื้อมแต่ไม่มีสิทธิ์จะไขว่คว้ามาครอบครอง ธนดลถึงกับหัวเราะกากเลยทีเดียวกับท่าทางเป็นกังวลของมารดา เขาไม่เห็นความจำเป็นของอาการกังวลจนเกินเหตุของมารดา ในเมื่อทุกคนต่างก็พยายามเป็นตัวกลาง เพื่อทำให้พี่ชายและพี่สะใภ้ของเขาคืนดีกัน แล้วทำไมท่านถึงได้เป็นห่วงเป็นใยพี่สะใภ้สักขนาดนั้น จบตอนที่สามสิบเอ็ด